สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจืนซาลาสองหนึ่งเช่นเคยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโคกเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ตากฝนมา อ่าตกกะเนาะพี่น้อง น้ำก็บ่ได้เป่งออกเนาะ ขังน้ำไว้ และมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะพี่น้อง เราก็สิมาเป่งน้ำตะกร้าออกเนาะ จักหน่อยเม็ดข้าวเราสิเน่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้าวปลูกเราก็ได้แช่อยู่เรือนแล้วคืนหนึ่งเนาะพี่น้อง ยังสิมาแช่น้ำในตะกร้าอีกเดี๋ยวมันสิบ่ออกมันสิเน่าถิ่มซื่อเนาะพี่น้อง โหน้ำก็คือเห็นทางหลังเลยพี่น้องเต็มไร่เต็มคันอยู่ไร่ตะกร้าเราแฮ่งอัดน้ำไว้แฮ่งหลายพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาเป่งน้ำตะกร้าเนาะพี่น้องสองตาเนาะตาที่สามที่เราอ่าตกก่อนเราเป่งออกแล้วแล้วเนาะพี่น้องบ่มีปัญหาอันน่ะเพิ่นปลงหน่อแหน่แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็หว่านเราต้องเป่งออกซั้นแล้วมันสิเน่าเนาะพี่น้อง อันนี้คันนาบ่ได้ขาดเด้อพี่น้องเราเจาะเอง <laughs> เราขุดเป่งน้ำตะกร้าออกเนาะนี่พี่น้องน้ำตะกร้าเรายังเต็มอยู่เราก็เลยสิมาเป่งออกเนาะเพื่อให้ข้าวบ่เน่า แล้วก็อยากเห็นแหน่ว่าเม็ดข้าวมันย้ายไปแนวใดแหน่ <laughs> มันถี่หรือมันห่างเนาะพี่น้อง อันนี้เมื่อวานนี้น่ะน้ำเต็มอยู่เลยบ่รู้ว่าถี่ว่าห่าง ทางกลางก็จักหว่านถึงหรือบ่ไร่แรกผ่านไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเป่งไร่ที่สองต่อเนาะไร่ที่สองมื้อนี้พี่น้อง เป่งซัดดวดๆห้องน้ำมันเต็มไร่เต็มคันอยู่แล้วเนาะ ขอเพียงแต่เจาะพร้อมที่สิไหลพี่น้องอือคักอีหลีตะกร้าเรานี่ งุ้มหว่าน บรรยากาศตอนนี้ก็คือมืดครึ้มมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง สงสัยตอนเที่ยงเที่ยงนี่น่าสิตกรินอีกบ่จักหาก็เป่งน้ำตะกร้าอย่าพาตกเด้อเนาะพี่น้องข้าวสิเน่าสิบ่ได้กล้าล่ะ เป่งไว้มื้ออื่นก็มาจอบใหม่อีกพี่น้องไร่ที่สามเราเป็นจั่งใดพี่น้อง มันแม่นตะกร้าหรือมันเป็นข้าวหว่าน <laughs> หว่านกล้าบ่ทั่วไร่ตินี่ ตะกร้าก็ลุบๆโนนๆพี่น้องแหน่บ่อนเป็นบวกก็เป็นบ่อนเป็นนูนเป็นโคนอยู่ก็เป็น กล้านี่ก็หากะปลงมาหยอบมาแยบเนาะพี่น้อง ขี้ตมยังโอบอยู่ เพราะว่าหากะเป่งน้ำออก เมื่อวานนี้ก็น้ำท่วมกล้าแหละไร่นี้ก็พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยออบยอบดำคือหลืออยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันปลงแล้วส่ำนี้มันเอาอยู่ แต่ตัวบ่ปลงนี่ติมันอันตรายพี่น้องนี่ตะกร้าเราก็สามตาไขว้กันแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่สามไร่แจจูกัน แต่ไร่บ่จูกัน มาลุ้นนำกันว่าสามตานี่เราสิได้ดำจักไร่พี่น้องกะสิออกให้เราหลายปานใดเนาะ มาเป่งน้ำตะกร้าเรียบร้อยสถานีต่อไปก็สิเป็นหนองไฮเนาะพี่น้อง อันนั้นคือขาดบ่ได้เลยต้องได้ไปทุกมื้อเนาะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเครื่องปลูกเราก็อยู่พุ่นเนาะพี่น้องแบ้งัวเราเนาะห่านน่ะเบิดแล้วเด้อพี่น้อง ตายมื้อละโตสองโตเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะยังแต่แบ้กับงัวของเราบัดนี้เนาะพี่น้อง อ่าแบ้น่ะบ่ปานใดดอกปล่อยกินประมาณสองสามชั่วโมงมันก็อิ่มเนาะพี่น้อง แต่ว่างัวน่ะต้องได้กินเบิดมื้อเลยกว่าสิอิ่มเพราะว่าเราบ่มีเฟืองให้มันเนาะพี่น้อง งัวมันนานอิ่มเนาะพี่น้องมันสวงใหญ่กว่าแบ้เนาะ ต้องได้เอาออกกินแต่เช้าแล้วก็พู้นแหละตอนแลงๆจะได้เอาเข้าเนาะพี่น้องส่วนแบ้นะเราปล่อยยามใดก็ได้ประมาณสองสามชั่วโมงแล้วก็ไล่เข้าแล้วก็แล้วดอกพี่น้องมันกินบ่เฮิงเนาะท้องบ่ใหญ่คืองัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเมื่อจากนาโคกแล้วก็สิไปแวะหนองไฮเนาะพี่น้องบัดนี้ ตั้งแต่เที่ยวมาเฮ็ดนาโคกเราก็สิได้เที่ยวทางดีสองปีนี้พี่น้องก็ญ้อนว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นมาเฮ็ดทางขึ้นไปนาเพิ่นหรือว่าสวนเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เที่ยวหมดทุกคนเลย นี่เฮ็ดจนสุดจนฮอดเถียงเพิ่นพี่น้อง เราก็เลยได้เที่ยวทางดีนำเพราะว่าแต่ละปีหนทางเที่ยวนาโคกก็คือแบบ รถจักรเที่ยวบ่ได้นะพี่น้อง รถไถก็ต้องได้โยกเป็นเท่าใดบ่อน มาสองปีนี้ก็คือแบบสะดวกสบาย รถจักรเที่ยวได้รถไถเที่ยวดีพี่น้อง น้ำนั่นพี่น้องมันล้นไร่ล้นคัน มันออกมาใส่คลองน้ำบัดนี้ เห็นเนาะ ไหลลิดลิดลิดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำสางเก่าแต่กี้แต่เรามานอนนาโคกแล้วเราตักอาบพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่รู้ว่ามันอยู่บ่อนใดแล้วเพราะว่าน้ำมันท่วมหมดแล้วพี่น้อง
ยังไง
เป็นไดกาเจ้าน่ะ
ท่านน่ะเห็น มื้ออื่นมาจอบใหม่พี่น้องเอ้ยไก่ก็กินพ่อไก่สิจัดการไก่แล้วมื้ออื่นนี่ ไปแล้วหันไปเห็นเล่าอันซ้าอันน้ำถ่วมตะกะเล่าแล้ววะเอาเสียมซ้าออกแวบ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  ผู้อยู่ลุ่มตันน้ำผู้อยู่เทิงน้ำถ่วมกะบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยยาก
สิเมื่อแล้วจนอั่นเร่งรถออกมาได้ประมาณสี่ห้าก้าว <laughs> พอดีเห็นปลาดุกบืนน้ำอยู่พี่น้องในหนทางนี่แน่ความจริงนี่มีคนแทงแล้วได้นี่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีบาดแผลมาแล้ว
มันหลุดเนาะนี่เนาะ
อ่า แทงแล้วมันหลุดแหลมเพิ่นบ่จักเอาระวังดีๆเด้อปลาดุกได้
จับได้ปะเอออย่าง
ซับเงียงก่อน
นี่
นี่ข้างหนึ่ง
ออกอยู่วะ
ลองเอามือใส่ <laughs> แจ่วก็อิ่มนะพี่น้องปลาดุกนาซ้ำนี่
อืมพี่น้อง หาเงียงก่อนเงียงท่านนะฮะขอโทษด้วย
อื
อืม
ม บืนอยู่พี่น้องเราก็เลยต้องจอดรถเอา <laughs> ปลาดุกนาซ้ำ แจวกับอีไม่คันเพิ่นว่า
เออหาก็ได้ เดได้เลยพี่น้อง
เรียบร้อยอุ้ยแม่ท้องคือแบบไข่อีหลีนะ
ไข่ นี่
อู้
ไข่ปลาดุกอีอุ่ยเนี่ยไข่แดงๆเหลืองๆนี่เห็นไหม
อืมพี่น้องเนี่ย
อิ่มผู้เดียวเลยนี่นี่
มาหอดน้องให้เป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้องว่าแต่มาหอดเฮาก็มาจอบสมันเล็กเฮาก่อนเลยเนาะ สมันเล็กเฮาคือพร้อมออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิไปปล่อยซุเพิ่น เข้าป่าเขาดงหาเสาะกินอาหารเนาะพี่น้อง โอ้ยอย่าปีนเดี๋ยวออกอยู่ดอก
ออกมาแล้ววันนี้พี่น้องออกแล้ว
แว่ แว่ออก ออกเร็วๆ แบะเฮาน่ะบ่ได้ผูกเนาะพี่น้องมีแต่ไล่เขาคอแล้วก็อัดไว้เนาะส่วนแบะไม่ได้เกิดน่ะต้องผูกส้นหมูส้นแท้ส้นวาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปแกะเพิ่นน้ำล้างหมูเนาะกระวนกระวายอยู่ เอออย่าอย่าค่ะ
ผ่าแห้งนะอยากออกแห้งหิวหยาแหละ
ท่านบ่ผูกก็ส้นหมู
ว่านี่ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเออแต่กินแต่ใบตอง เบิดใบตองแล้วก็เลยหิว ทำให้เพิ่นหิวทำให้เพิ่นวุ่นเพิ่นวายแล้วบ่าอันนี้เนี่ยก็
อ่ะไปมาเนี่ย
โอนโกโกออกอยู่
พี่น้องเออเออเจ็บตัว
อยากอยากหิวหิว
แบะหน่อยสองตัวนี้เป็นแบะที่บ่ได้กินนมแม่เด้อพี่น้อง ใหญ่แล้วเฮาก็เลยต้องเลย
อยากก็กินนะบาดนี่พี่น้องเอ้ยนี่
เติมน้ำ
<laughs> โอ้โอ้โอ้โค้งคู่โค้งคู่
เปลี่ยนกันกินเปลี่ยนกันกิน
นุ่มเต่าเดียวพี่น้องโค้มกันกินมึงเนี่ย
เอ อแขนน่ะ
<laughs>
โอ้ย
ความจริงบ่แม่นนุ่มดอกพี่น้องแต่เพิ่นเคยกินนุ่ม ก็เลยกินน้ำแทนนุ่ม
โอ้ หน้ามาดูกินเองก็เป็นแต่ว่ามันบ่แล้วคือกินใส่เตาพี่น้องเพิ่นเคยกินในเตา
<laughs>
น้ำก็ยังได้หายให้กิน
ขี่คอหวาน <laughs> โอ้อะ อะอะ
เออ
อะอะ
อ้าวโอ้โอ้โอ้
อะคู่คู่ควม <laughs> ย้ำออกมาพี่นะ
เออ
เบิดแหละหายไหมหายไหมอะอะขวมคู่แท้ๆวะ <laughs>
ขู่นะบ่กินพี่น้องกินบ่เป็น
กินบ่เป็นเพราะว่าเคยกินนมในเต้าเนาะ ทุกมื้อสิได้เกลือว่านี่อ้าวแน่พี่น้อง
เออ เปื้อนมาแล้ว
<laughs> ให้ให้ตัวเทิกน่ะอิ่มก่อนนางคำตัวเทิกบ่อิ่มน่ะบ่ได้ดอกโพ อ้าอ้าคู่ควม <laughs> อ้าอ้า อ้าอ้า
เออ
<laughs> ให้ตัวเทิกอิ่มก่อนโพมันหาบนจับบนครึ่ง
ตายแล้วแบบนี้เปื้อนมาแล้วนี่นะโอ้ย
<laughs> แต่อีโตนหิวเบิดมื้อว่านี่นะพี่น้องให้กินเทื่อเดียว เพราะว่าฝนตกลิ้นเนาะ เบิดมื้อหญ้าก็บ่ได้กินกินน้ำเทื่อเดียว กินน้ำต่างนุ่ม ก็เลยหิวเทื่อละสามเต่าพี่น้องกินจังอิ่มตัวหนึ่ง
เออจะจะจะเฮ็ดจะเฮ็ดเออ เปลี่ยนคนเอาให้บัดนี้พี่น้องบ่ไหว เจ็บเว้ย โดยบ่ได้กระถือสวงโดยบ่ได้กระถือสวง เนี่ยพี่น้อง ยืนกินนมสองขากินน้ำ <laughs> ให้ออกนมพี่น้องบ่ไหวเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็กินหลายเนาะนมก็แพง
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม
ก็เลยให้เพิ่นกินน้ำต่างนมบัดนี้ เพิ่นดูดกินแน่นซ้ำในคู่เองก็เป็นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกินบ่แล้วเพิ่นกินเพราะอย่าอยากคันในเต้านมแล้วบ่ว่าสิเป็นนมหรือเป็นน้ำกินเบิดพี่น้อง ว่าแต่อยู่ในเต้า โอ้ ยืนกินนมสองขานั่นเด้
<laughs> เพิ่นบ่ให้มันกินจักเทื่ออันต่ำเพิ่นติ <laughs> แหน่มันขี่คอเพิ่นบาดนี่ <laughs> ขี่คอไว้เห็นบ่ อย่าเก่งบาด
เฒ่าแล้วยังกินนมในเต้าอยู่
ขี่คอไว้บาดนี่แน่ <laughs> บ่เฮ็ดแน่นี่ก็บ่แพ้มันพี่น้องตัวดำน่ะ มันเก่ง
เกิดก่อนเด้
อืม เฮ็ดหนังน่ะแล้ว
สมัคร <laughs> ห่านน่ะยังแต่ของลุงเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาเข้าเมือของเพิ่นก็ตายคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีบ่อนเลี้ยงอยู่เรือนเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องได้อยู่ในนี้ เหลือก็เลี้ยงบ่เหลือก็จบการ <laughs> เพราะว่ามันบ่ยั่งเด้พี่น้องน่าสิเป็นนำยุงกัดบ่หรือแมงไม้ตอดนี่แหละก็บ่รู้คือกัน
อย่าล่า
มันตายเนาะพี่น้อง ของเราน่ะเรียบร้อยเบิดแล้วยังยังจักโตก็ว่ายังสามโตบ่เอาเข้าเมืออยู่เรือนพี่น้อง ของน้าบ่าวเพิ่นก็ ยังสี่หรือเท่าใดนี่แหละมันก็รอดออกนำพี่น้องมันออกไปหลิ้นทางนอก ไก่ก็เข้ามากินนำพี่น้อง เพิ่นบางทีก็บ่ได้ปล่อยบางทีก็ปล่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอกเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ น้ำหนองเราก็แดงเบิดถีบเลยพี่น้อง มันเป็นดินแดงเป็นดินอ่าดากเนาะมันก็เลยเป็นสีแดงแบบนี้ ปกติส่ำนี้ก็สามารถปล่อยปลาได้แล้วเนาะพี่น้องถึงเพิ่นสิถิ่มช่วงแต่ก็บ่บกแน่นอนเนาะแต่ว่าปีนี้ คือสิบ่ได้ปล่อยดอกพี่น้องเพราะว่ามันหลายแนวเฮ็ดเนาะมันยากแรงปีนี้พี่น้อง เราต้องประหยัดงบสุดๆเนาะเพราะว่านาเราก็ยังบ่ทันได้ดำเดะ จักสิเป็นแนวใดดำนาก็ดี ก็เลย อันใดตัดออกได้ก็ตัดก่อน <laughs> ปลาก็บ่กินมันก็อย่าพี่น้องบ่ปล่อยดอกแม่ยายเกยเพิ่นสิปล่อยก็ให้เพิ่นปล่อยเนาะพี่น้อง น้ำหลายอย่างคักเลย กุ้มเบิดปีแน่นอนบัดนี้ พี่น้องตอนนี้เราก็ได้เอางัวออกผูกแล้วก็ปล่อยแบะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าปล่อยละปล่อยเลยเนาะพี่น้องปล่อยก็แนวนำอยู่เหื่อยเพิ่นหั้นแหละเนาะถ้าผูกแบะแม่ยายเกิดไว้พี่น้องมันก็บ่มีตัวใดไปดอกเพราะว่าแม่แบะแม่ยายเกิดเป็นคนพาไปพี่น้องซนหมู่พร้อมก็เลยเหื่อยเพิ่นไปแล้วก็มันแนมเอาเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เอาสัตว์เลี้ยงเราออกผูกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวจืนสิพาพี่น้องไปเบิ่งวัชพืชเราที่เราปลูกไว้เนาะพี่น้องบ่พาเบิ่งเบิดดอกสิพาเบิ่งแต่ทางเข้าไร่เราที่เราปลูกหมากแตงหมากหมูอิหยังหลายๆอย่างนี่แหละพี่น้องเนื้อที่น้อยเดียวปลูกชุ่มสัวไปซื่อเนาะตัวใดออกแล้วก็เอาตัวใดบ่ออกแล้วก็แล้วแต่ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าปลูกไว้ก็หลายสิบมื้อแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็ฝนตกห่ำเท่าใดเทื่อแล้วเนาะพี่น้องน่าสิยาวเบิดแล้วบ่จักบ่แน่ใจคือกันพี่น้องแต่ปลูกก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเลย ปลูกละปลูกเลยพี่น้องอันนี้นะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้อง นี่ยาวเป็นเครือแล้วพี่น้อง อันนี้น่าสิเป็นบักแตงน่าสิเป็นบักแตงพี่น้อง <laughs> แต่ลายคล้ายๆหมากมู บ่แม่นพี่น้องอันนี้เป็นหมากแตงอีหลีนี่แหละ นี่เพิ่นก็ได้ปรุงยอดออกไปลามไปเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่ายาวเติบแล้วเนาะ ตัวหาก็ขึ้นยอดก็มีเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลูกก็มีตัวเลิกตัวตื้นเนาะพี่น้องเพื่อเพิ่นสิวิดดินเนาะ อันนี้เราก็ปรุงยอดพี่น้อง แต่ผลวิดดินก็ไม่แห้งแล้วแหละพอได้รู้ว่าออกอยู่เนาะพี่น้องป๊าดพี่น้อง ตัวนี้คือมันยาวคักแท้แน่บักยาวเลยพี่น้องผู้เสียดายมีแต่หญ้า <laughs> หากระถางก็ขึ้นอีกแล้วพี่น้องป๊าดเครือหมักแตงหมักมูเฮายาวเลยเด้อพี่น้องผู้แน่ยาวแฮงอีหลีผู้ผู้เพิ่นสิขึ้นโพนขึ้นกกไม้พุ่นเด้อพี่น้องยาวบักอย่างคักเลยแน่เกี่ยวใส่กันอยู่ยอดมันก็พี่น้องเอ้ยมันเนื้อที่มันน้อยเนาะปลูกหลายอย่างโพดเดี๋ยวเราสิพาเลาะเบิ่งตามนี้แหละเนาะพี่น้อง นี่กกมันเราก็ออกใบแล้วเด้พี่น้อง อันนี้น่าสิเป็นมันเหลืองมันไข่เนาะพี่น้อง เบิ่งจากสีใบแล้ว <laughs> สีจางๆ ส่วนอันนี้สิเป็นกกหมักถั่วเนาะพี่น้องบ่อยากงามปานใดเพราะว่ามีแมงไม้กิน <laughs> พี่น้องเราก็เห็นกกหนึ่งได้นี่ หรือว่าเป็นน้ำมันหกเกินไปวะเนาะพี่น้องแถวนี้มันแปลนก็เลยเห็น อันนี้เป็นลำมันเนาะพี่น้องก็ปรุงใบแล้วเนาะบางอันก็ยังบ่ปรุงกกหมักถั่วเราเห็นหลายกกแล้วเนาะพี่น้อง แต่ละกกก็สิคล้ายๆกันเลยใบเหียนพี่น้องเนี่ย มีแมงไหม้จอแล้วสิได้กินหมากอยู่บ่แต่ใบยังบ่เหลือแล้วนี่ ป๊าดพี่น้องฮักก็เห็นใบหมักถั่วบ่เหียนแล้วก็เกิดสองกกพร้อมพี่น้อง แต่ละบ่อนน่ะสิมีกกเดียว นี่ใบงามคัก เขียวๆอ่อนๆยาวๆพี่น้องบ่มีแมงไหม้เจาะเลย อืมงามแฮงอีหลีพี่น้อง วัชพืชเฮายังบ่มีตัวใดเป็นดอกเป็นหมากจักอันเลยเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหมากแตงหมากโมเนาะพี่น้องก็เฮาก็ปลงยอดแล้วก็เฮาก็แตกหน่อออกเนาะพี่น้อง แต่ยังบ่ทันละฮอดยามที่เพิ่นสิเป็นหมากเนาะพี่น้องก็ต้องอดใจรอไปซะก่อนเนาะเดี๋ยวมันเป็นหมากมาเฮาจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องโดนๆมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะการเติบโตของวัชพืชเฮาพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้จึงก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะตามคลิปคือเก่าเด้อพี่น้องอ่าช่วงท้ายนี้ก็สิขอกำลังใจจาก เอฟ ซี เนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้จืนกับแม่ยายคันในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องบ๊ายบาย